ทีนี้เป็นลูกชายลูกชายไปฉีดวัคซีนฉีดซีโนแวคเข็มแรก
ค่ะ
นี่คุณแม่นะฮะคุณแม่อายุ64แล้ว บอกว่าลูกชายเนี่ยอายุ27แต่ว่าเป็นเด็กพิเศษนะเป็นดาวน์ซินโดรมพาไปฉีดซีโนแวคเข็มแรกฉีดได้3วัน3วันเนี่ยน็อกอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
พาไปโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลได้4วันเสียชีวิตนี่ฮะคุณแม่ชื่อนางกิมนะครับเป็นชาวอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับลูกชายชื่อนายสุทินอายุ27เป็นดาวน์ซินโดรมนะครับมีโรคประจำตัวคือไขมันในเลือดสูงมีความดันมีเบาหวานด้วย
อืม
นี่ฮะแม่บอกว่า8กันยายนลูกชายไปฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรกที่โรงพยาบาลนะครับแล้วกลับมานอนที่บ้าน3วันตอนนั้นทีแรกๆอาการก็ยังปกติดีนะ แต่พอวันที่11กันยายนมีไข้หนาวสั่นหายใจไม่ออก ส่งโรงพยาบาลต้องนอนใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลานอนอยู่4วันนะครับทีนี้ลูกนิ่งไปเลยนะฮะไม่มีอาการตอบสนองอะไรทั้งสิ้นไม่พูดไม่กินไม่ขับถ่ายอะไรทั้งสิ้น ก็เลยขอหมอพาลูกกลับบ้านดีกว่าตอนนั้นหมอก็ให้พากลับบ้านได้ลักษณะเหมือนกับว่าไม่มีอาการตอบสนองอะไรแล้วนะฮะจนกระทั่งมาถึงที่บ้านเนี่ยทางอาสาที่เขามาส่งเขาก็ช่วยเหลือด้วยการช่วยถอด ท่อเครื่องช่วยหายใจออกตามที่ญาติเขาบอก สุดท้ายลูกก็กระตุกไป 2-3 ครั้งแล้วก็เสียชีวิต แม่บอกว่าติดใจก็คือการเสียชีวิตของลูกชายเอาละลูกชายมีโรคประจำตัวแต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยป่วยไม่เคยมีอาการกำเริบทุกอย่างแข็งแรงดี พอไปฉีดวัคซีนโควิดได้เข็มเดียว กลับมาถึงบ้านมีไข้
ค่ะ
น็อกนอนซมอยู่ที่บ้าน3วันอยู่โรงพยาบาล4วันเสียชีวิตไปถามหมอหมอบอกลูกแพ้วัคซีน แต่พอไปถามโรงพยาบาลเพื่อจะขอใบรับรองการเสียชีวิตเนี่ยโรงพยาบาลไม่ออกให้
อืม
ยังไม่ออกให้ว่าเสียชีวิตจากการแพ้วัคซีนหรือมีผลกระทบจากวัคซีนคือแม่เขาบอกว่าเขาต้องการตรงนี้จะได้นำไปยื่นเรื่องเพื่อขอเงินค่าเยียวยาเกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตของลูกชาย
ที่ว่าแพ้วัคซีนใช่ไหมคะ แล้วก็ ฉีดเขาบอกว่า แพ้ยาวัคซีนแล้วเขาก็ฉีดยาอันนั้นให้ แล้วก็มาไม่ถ่ายไม่เยี่ยวไม่ทานน้ำ แล้วก็มีแต่นอนหลับตาแบบนี้
นิ่งตาก็ไม่ลืม
นิ่งไม่ตอบเลยไม่ลืมเลยค่ะ
แม่ได้เขย่าตัวน้องไหม
เคยถามอยู่ไปเขย่าไปอะไรอ่ะ
อืม
หนู ลืมตาดูแม่มั่งมันก็น้ำตาไหลเลย มันได้แต่ไหลอ่ะ แล้วป้าก็ไปอยู่คนเดียวป้าก็
คุณแม่บอกว่าที่บ้านฐานะยากจนนะครับเลยตัดสินใจสวดศพลูกแค่คืนเดียวแล้วก็ฌาปนกิจศพเมื่อบ่ายที่ผ่านมานะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าทำให้ญาติพี่น้องด้วยชาวบ้านในพื้นที่เขาทราบข่าวเนี่ย เขาก็ไม่กล้าไปฉีดวัคซีนกัน เรื่องนี้เจ้าหน้าที่อาจจะต้องเข้ามาทำความเข้าใจนะฮะคือหนึ่งก็คือมาชี้แจงหรือว่าตรวจสอบให้สิ้นสงสัยว่าตกลงแล้ว ลูกชายของคุณแม่เนี่ยเขาเสียชีวิตจากผลกระทบเรื่องอะไรกันแน่ หรือก็ต้องไปทำความเข้าใจอธิบายกับชาวบ้านใช่ไหม
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวกลัวการฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ได้ไปฉีดวัคซีนกันโควิดนะฮะ
คุณผู้ชมช่วงนี้โควิด -19 ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหฝืดเคืองเงินทองก็หายาก
ครับ
เราเล่าข่าวกันมาต่อเนื่องเนี่ยข่าวคราวเกี่ยวกับโจร